สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนล มื้อนี้เจ้าบงกชจะกินก้อยพี่น้อง ขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อ ก้อยสมุนไพรพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำลายไหลมากๆ ผักก็มี พี่น้อง บักลิ้นไม้ แล้วก็สะระแหน่อยู่สวนพี่น้อง เฮาก็ปงได้สะระแหน่อย่างเดียว แล้วก็สลัดกระตาหนึ่งพี่น้องคือเก่า มามา ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงข้าวสวยข้าวงาย พี่น้องทุกทวีปทั่วโลกมากินข้าวพร้อมยายบงกช ข้าวกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นึ่งแล้ว บ่ได้กินข้าวสามมื้อแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าหิวโหยเหลือเกิน เหนื่อยคือเก่าพี่น้อง มามามา มาแซ่บนำยายบงกช ตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไปสู่บ้านนั่นล่ะ ขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยายจนจบ หรือว่าเข้ามาเบิ่งคลิปให้ยายเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาหาสู่กันคือเก่า มื้อนี้หิวแฮงพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องชาวอีสานทั่วโลก พี่น้องชาวไทยทั่วโลก พี่น้องชาวโลก ทุกทวีปมากินข้าวพร้อมยายบงกช น้ำลายไหลพี่น้อง <laughs> ลูกโดดบักพริกช่องฟรีซเด้นี่พี่น้อง สิใส่หลายก็บ่ได้ มันเฒ่าแล้วมันกินเผ็ดบ่ได้ มันสิหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ล่ะ คำแรกแหกหมานเพื่อพี่น้องทั่วโลก มา มา แซ่บๆ ยายบงกช แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงไปเสียหญ้าสวนพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง สวนยายบงกช โอ้โห มีแต่หญ้าเต็มสวนเนาะ แล้วก็ยามฝนยามหยังเนาะ ฝนตกก็ลงบ่ได้ ลงไปมื้อนี้ว่าสิไปเสียหญ้า เสียได้อยู่ดอกเม็ดหนึ่ง เม็ดคูณเม็ดนี่แหละพี่น้อง มืนตาบ่ขึ้น อยากนอน คือจั่งอีหยังนี่ล่ะ ยายก็เลยขึ้นมา นอนปิดท้ายรายการได้เท่านั้น มันได้เม็ดหนึ่ง <laughs> มื้ออื่นสิตื่นแต่เช้า มันเป็นนำอากาศร้อนก็บ่ฮู้คือกัน ย้าน ก็เลยขึ้นมา ก็เลยนอนซะ บ่ทันได้กาเบี้ยผักอีตู่อยู่พี่น้อง วันที่ 13 14 มื้ออื่น สิได้กินบ่ปีนี้ แซ่บพี่น้อง หอมข่าตะไคร้ ยังบ่เข้าไงอ่ะ หมากลิ้นฟ้าเพกาช่องฟรีซพี่น้อง ซื้อปีกาย ห่อกันพี่น้อง จักห่อ รู้สึกว่าพริกคือเผ็ดขนาดเลยหมากพริก ห่อจักบาทลองเบิ่งกันนะ หอมมันสะระแหน่พี่น้อง ได้เรื่องแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้ว อันเผ็ดจี๊ดจ๊าดนั่นคือว่ามันคักเนาะ เอาเข้าก็จักบาทก็พี่น้อง เผ็ดแล้วบัดนี้ กินกับอันผักอันใบสะระแหน่นี่หอมหอม แซ่บๆ พี่น้อง เผ็ด แต่ว่ามันแซ่บ มันต้องเอานี่แนบใส่คำข้าว เพราะอยากกินคำตาสวดเนี่ย แซ่บๆ พี่น้อง หอมสมุนไพร มีสารพัดผัก เผ็ดบักพริกพี่น้อง ขออภัยก็ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง จากบงกช แชนแนล